สวัสดีครับ จากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอนะครับ เตียงตัวนี้จะเป็นเตียง2ไก ราวอลูมิเนียมสไลด์นะครับ ตัวนี้นะครับฟูกนะครับจะเป็นฟูก4ตอนนะครับ เป็นหนัง PVC นะครับ พื้นเตียงจะเป็นพื้นเหล็กเจาะรูนะครับ ราวด้านข้างจะเป็นอลูมิเนียมสองข้างซ้ายขวา วิธีการใช้งานของเราเนี่ยได้ตรงสติกเกอร์จะมีบอกอยู่นะครับว่าใช้ยังไงนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เอามือบีบนะครับ เวลาเราจะเอาลงเราควรที่จะเอามือบีบสไลด์ขึ้นสไลด์ลงบีบทุกครั้งนะครับ ถ้าเราไม่บีบเนี่ยเดือยมันกระแทกกับพลาสติกโอกาสที่เดือยหักหรือว่าพลาสติกแตกมีนะครับ ส่วนล้อนะครับล้อจะล็อกได้ทั้งหมด4ล้อ วิธีการล็อกของแต่ละล้อก็คือเราใช้เท้าเหยียบพลาสติกตัวนี้ตัวยาวเหยียบลงนะครับ คือล็อก ถ้าเราเหยียบตัวบนปลดล็อกนะครับ ส่วนมือหมุนนะครับจะมีซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายมือจะปรับหัวนะครับ ด้านขวามือจะปรับขา วิธีการหมุนเตียงไกออกมานะครับกลางมือหมุนออก หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หัวสามารถตั้งฉากได้ 90 ขาจะงอได้ 45 องศานะครับ เวลาหมุนเราหมุนขาขึ้นมาก่อนหน่อยนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คนป่วยไหลลงมาท้ายเตียงนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยมาหมุนหัว หมุนตามเข็มนาฬิกาทุกตัว หมุนลงหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ว่าเราต้องการขนาดไหนเราก็พอหยุด แล้วก็ดันตัวนี้เก็บ นะครับ ความสูงตัวนี้จะปรับความสูงไม่ได้นะครับ ความสูงจะตายตัว ความสูงของเตียงตัวนี้วัดจากพื้นถึงพื้นเตียงประมาณ 50 เซนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-6581187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ